สวัสดีครับวันนี้ครับอยู่กับรายการ Boomer Madcaster นะครับผม อันนี้ฮะก็ที่เราบอกไว้แล้วครับคลิปที่แล้วน่าจะบอกไว้ ที่เราจะมาดูบริษัทกัน
อ๋อเพิ่มไปด้วย
โอ้ยตอนนี้ก็ ไม่แหลกเท่าไหร่ก็เดี๋ยวแหละ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกก่อน โอเคครับผมก็ออกมาแล้วนี่ครับก็เป็นอย่างนี้เลย นี่อุ้ยแหลกครับผมอ๋อไม่ได้แหลกอะไร นี่เดี๋ยวผมจะไปดูนี่ก่อนดีกว่าตึกสีนี้ก่อนดีกว่า
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย
โอ้โหโห
โอ้โดนรัวเลย
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บแบบนี้ โอเคครับผมก็ไม่มีอะไรมากครับผมนี่ครับชั้นสีม่วง ก็ไม่มีอะไรครับผมไปดูชั้นต่อไปดีกว่า นี่เดี๋ยว พอไกลสุด นี่ห้องซ้อมเต้นหรือว่าห้องถ่ายรายการอะไรประมาณนี้ ทำไมบาสมีสองคนนะ
ต้องมีไงยังไม่ได้เปลี่ยน
เดี๋ยวหนึ่งเอ้ยแลก มากเลยนะครับผมเนื่องจากเขาเข้าออกออกกันอยู่นั่นแหละ โอเคโอ้ย ดูชั้นต่อไปครับก็เมื่อกี้ก็ห้องอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ห้องนี้ครับเป็นอันเนี้ยห้องถ่ายทำ นี่ครับผมห้องถ่ายทำ ดูชั้นสุดท้ายกันครับผม ชั้นสุดท้ายนี้ไว้แบบว่าเหมือนเป็นเพลงนะ โอ้ยเดี๋ยวแหลกนี่ครับคอม4ตัว แล้วก็มี ไว้เก็บอะไรก็แล้วแต่ อันนี้ก็เป็นห้องเขาเรียกอะไรเนาะ เสียงอะนั่นแหละสักอย่าง นี่ก็ตรงนู้นไว้ก็ร้องเพลงนะครับผมนี่ก็ห้องควบคุมเสียงอะไรประมาณนี้ ไม่ก็เป็นห้องดนตรีไปเลยอะไรประมาณนี้นะครับผม ใครเอามาไว้นี่ เฮ้ยตกครับผม อุ้ยแหลกมากครับผม โอ้ขอโทษด้วยนะครับเนื่องจากเขาหลายคนเกิน ถ้าเขาเข้าหนักกว่านี้เรียบร้อยแน่นอน ไม่ก็จะปิดได้ โอ้ยแหลก ครับแหลก เลย เอางี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นนี้เดี๋ยวมันจะได้ไม่น่าแหลกมาก อันนี้
เข้าแล้วนะ เข้าแล้ว
โอ้ยอย่าเพิ่งเข้าดิโอ้ยโอ้ยทำไมเข้าพร้อมกันโอ้โหชื่อเดียวกัน โอ้ยโอ้ย
แหลกแหลกแหลก
แหลกโอเคครับไม่แหลกละ ไม่ให้แหลกมากข้างบนนี้เหมือนเสาอากาศนะครับไว้ดูอะไรก็ได้แล้วแต่ ส่วน นี่ฮะที่เห็นเส้นชัยนะครับตรงนู้นนะครับไว้เล่นเรือนะครับมันจะวนได้หนึ่งรอบพอดีนะครับแต่ว่ากว้างมาก ต้องมีอย่างน้อย2 วันมั้งแหละ โอเคครับห้องโอ้ยเดี๋ยว โอเคครับผม ห้องนี้ก็เป็นห้องเก็บข้าวแล้วพวกนี้ครับผม เหมือนเราทำสวนไปด้วยนะครับผม เหมือนห้องอาหารอะเอาง่ายๆคือนั่นแหละ ไปครับห้องต่อไปใครอยู่บนหัว
โดดน้ำ
น้องก็ไว้เลี้ยงแกะเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่ชี้ไปเมื่อกี้
ตามไม่ได้
นะครับมาดูบ้านของเราบ้างครับผม เราจะไปทางซ้ายนะครับวนจากทางซ้ายไปนะครับผม ห้องนี้เป็นห้องอาหารนะครับผม แล้วก็มีห้องเก็บข้าวด้วย ครับ
เสือแม่งเข้าในก็คอกแกะได้ไงวะ
ไม่รู้
เฮ้ยเสือ เสือหรือแมววะ
อันนี้ก็คือห้องสมุด นี่ก็มีโต๊ะเอนชานอยู่ หมดเวลา นี่ก็คือ ตัล เราต้องมาตรงนี้นะครับถึงจะเป็นห้องนอนของเรานะครับผม อันนี้ไว้เก็บของแร่ครับผมพวก เพชรไดมอนด์อะไรพวกนี้เหมือนกันนั่นแหละชื่อนี้สองนี้ นี่ก็ไว้เก็บอะไรก็แล้วแต่ครับได้หมดเลย ก็มี เพียงเท่านี้แล้วครับ ก็ไม่มีอะไรมากเอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวถ้าคลิปหน้าก็จะเป็นเหมือนเดิม
แต่ทำไมปิดประตูไม่ได้อะ
สำหรับ ใครนะครับที่ชอบ นะ กดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ แล้วกดแชร์ให้เราด้วยนะครับผม สำหรับ ใครที่ไม่ชอบอะไรก็เม้นบอกด้านล่างได้เลยนะครับผม แต่อย่า พูดอะไรที่มันเจ็บจี๊ดอะไรเนี่ยนะ อย่าลืมนะครับ ไปกด Subscribe ที่ช่อง Boom Channel ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากโหลดนะครับ ด้านล่างขวานี้เลย ด้านล่างขวา ด้านล่างขวาเนี่ยแถวแถวนั่นแหละสักที่อ่ะ นั่นแหละครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามมาครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ